สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ ตุลาคมนะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปเป็นไพ่สังฆราชค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะหันหน้าเข้าหาทางธรรม พึ่งธรรมะนะคะ ได้มีโอกาสไปไหว้พระทำบุญ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ค่ะ ไพ่เรื่องการเงินคือไพ่เก้าไม้เท้า การเงินไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ทำให้ต้องรอ และก็เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินในช่วงนี้ สภาพคล่องทางการเงินก็ลดลงค่ะ ส่วนการงานเป็นไพ่เด็กถือดาบ มีข่าวไม่ดีที่ทำให้คุณเป็นกังวลใจในเรื่องงานนะคะ กลัวงานมีปัญหา แล้วก็ยังเจอปัญหาจุกจิกที่ทำให้อารมณ์เสียด้วย หงุดหงิดกับปัญหาจากคนรอบตัว มีคนสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ อาจจะเป็นลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานค่ะ สำหรับสุขภาพเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าหากเจ็บป่วยก็จะหายได้ในเร็ววันนี้ ไพ่ความรักสัปดาห์นี้เป็นไพ่สามไม้เท้า คนโสดอาจจะมีการพูดคุยกับใครบางคน และก็กำลังพิจารณาเรื่องการคบหาต่อไปในอนาคตค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ รักกันแต่ว่าอยู่ไกลกัน ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่กันเท่าที่ควร ถ้าหากเคยโกรธเคืองหรือว่ามีปัญหากันมาก่อน ในสัปดาห์นี้จะหันหน้ากลับมาพูดคุยเจรจาลงเอยกันได้ด้วยดีค่ะ